สำบายดีพี่น้อง
เราไปอ้อมมา
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
รถบรรทุกเข้า
เอา
แต่ว่าเขาจะอ้อมไปทางไหน ลงทางหน้าบ่คือ ไปอ้อมเป็นกิโล 2 กิโล เราจะไปกลับรถตรงไหน
แล่นไปกลับรถ
สุดเขตลำปลายมาศพอดี 20
กลับรถ กลับรถพี่น้อง
ซ้ำอยู่ในเมือง อยู่ในตลาด นอกตลาดนิดเดียว เพชรบ้านแพง จะมาแรงรำเพลิน เกิดสิเฮาได้ไปใส่อยู่ในวัดหรือจะเป็นทุ่งนา 29 28 ใส่ป้ายสาวน้อยอยู่เนี่ย วันที่ 2
นี่
ลงทุ่งนาไปติ เราก็เลี้ยวลงทุ่งนาใช่ไหม เพิ่นเอาไปเฮาเข้าวัดเข้าวาทีนี้ แล้ว วัดหัวตะพาน
หัวสะพาน
หัวตะ หัวสะ
สะเด้
มีสายฟืนสายไฟคือเป็นตาย้านแท้ อุ้ย พอดีกับรถนั่นพอดีเลย พอดีกับรถอัน
วิทย์พอดี
รถฉาก ลงไหนอะ ลงนี่เหรอ ลงนี่หรือลงไหน แต่ไปลงซองข้างหน้า
ลง ลง เห็นเขาเจะลงนี่
คุณก็จะสี่ไปอยู่ คือเอามาปล่อยธงคักแท้
อืมมักทง
ลงทางนี้ใช่ไหม โอ้โห รถกับรถนี่แตบเลย
รถสังกะสีบ่
แล้วรถบัสจะเข้ามาได้เหรอ รถบัสลงมาได้แล้วเนี่ย
ส่วนทีมงานสังกะสีพร้อมวานกลุ่มมัน <laughs> ว่าแม่นนี่
เส
ทีมงานสังกะสีตัวน่ะ
เออกระสังกะสีเหรอ
เอาไม่ไปหมุกไปนี่ก็มาแล้วสิ
ฮะ
ที่แม่ไปนี่ก็มาแล้วสิ โอ้อาน้ำใส่สิ
อาบวัดพุ่นแล้วล่ะ อาบในวัดพุ่นแล้ว
อยู่ไกลพ่อแม่
ที่เดวัด ของเขาลงมานี่ล่ะ
รถคือลงนี่ ผู้จัดมาแล้วสิแม่ มาแล้ว ที่ใส่แล้วบ่เนี่ย ลมบ่ล่ะแม่เขาจะขอไปเรียนมึง ลงสำรวจแนวเขตกัน ว่ามันเป็นมาถึงแล้ว งานมื้อนี้มื้อที่เท่าไหร่แม่นี่
มืดตึ๊บแล้วค่ะ
มืดตึ๊บแต่ว่าเห็นป้ายหลายมื้ออยู่ว่ามันติ
แม่น
เอาออกมันได้ออกคู่เดียวเหรอ ออกแต่คู่นี้ล่ะ สถานที่พี่น้อง ผู้ยาวอาดลาดแท้ หน้าเข้าวัดพี่น้องครับ พื้นที่สนาม อุ้ย ลมดีตะไน หลังเวทีมีหนองน้ำพร้อมพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำห้วยหรือมันน้ำเสียเนี่ยเหรอ มีคลองน้ำอาดลาดพร้อม กระมุบมับไหม พื้นที่ทุ่งนาพี่น้องครับ แต่มันก็พอลงมาได้อยู่ดอก หกล้อลงมาได้อยู่ หกล้อลงมาได้ สถานที่อยู่หม่องนี้ครับ โซนหม่องจอดรถจอดลาก่อนไหมพี่น้องครับ พื้นที่ ไม่ตรงหน้าคักๆ พี่น้อง บ่ได้ปรับนาใหม่พุ้นติ ปรับทุ่งนาใหม่พุ้นแหล้ว จากตรงนี้ เครื่องปั่นจอด เอาพี่น้อง หนึ่ง สอง 6 27 นี่แหละพี่น้อง เวที ฮอดดินตัวนี้ สิได้วนรถออก ทางใดไปจังใด เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวรอผู้จัดไปเอารถไถออกมาว่าซั่น เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง